โอ้โห ตัวใหญ่ใหญ่ หอยทอดอะไรคะเนี่ยเขาชื่ออะไรอ่ะ
หอยทอดบ้านแป้ง
หอยทอดบ้านแป้ง คนทอดชื่ออะไรคะคนทอด
แม่สมจิต
แม่สมจิตอ๋อ จะทอดทุกวัน
คนทอดแม่สมใจ
ทอดทุกวันเหรอคะ
ทุกวันทุกวัน
ที่ตลาดบ้านแป้ง
ที่ตลาดบ้านแป้งเหรออ๋อ อันนี้คนทอดนะคะ คนทอด ทอดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
แม่
แล้วไก่ตัวนี้มันเหี่ยวเลยนะนี่ไงวะ
อ๋อ แม่ชื่อสมจิต
แม่เขาขายมา
อ๋อ
เราก็ รับมรดก
ครับ
เราก็รับมรดกแม่ไว้
อ๋อ
แล้วก็แม่สมจิต ลูกชื่อแม่สมใจ
อืม
หอยใหญ่
ก็ใหญ่จริงๆอะนะ
ปีใหม่เนี่ยหอยขึ้นราคา
ขึ้นหมดทุกอย่าง
อ๋อไม่ว่าอะไรก็
อันนี้มันโลเท่าไหร่คะใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เขาเป็นถุง
อ๋อเหรอ
อันนี้ถุง100 ถึง 200 ตัว 140 บาท
อ๋อเหรอโอ้โหตัวละบาทเลยเนาะ
มีนะเป็นตัว
เออ
เดี๋ยวนี้ไม่มีเป็นโลแล้ว
มีเป็นโลก็เนี่ยหอยเล็กๆเงี้ยเป็นโล
เนี่ยน้อยๆเนี่ย
เนี่ย
โหดหมดเลยนะ
อื
โลละ60 บาท
ตัวละบาทเลยเนาะ
เนี่ยโลละ60 บาท
เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยโหดหมด
อื
ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ใส่ไปในแป้ง
อืม
โลละ
แป้งก่อน มีทั้งสองอย่างเลยนะ
อันนั้นน่ะหอยจริง อันเนี้ยหอย
ลูกหอย
หอยแจมหอยแจม
อันเนี้ยเขาเรียกหอยชิลี
อืม
เออ
อันนี้บรรดาแขกๆที่มากิน
แขก บรรดา
เนี่ยพอพับตัวเสร็จก็ตัดตัดตัด
อืม
เรียบเลย อ๋อ ในข้างในก็บอกมา
เอ๊ะปกติเราจะเห็นแต่กระทะดำๆเนาะ
อันนี้กระทะสแตนเลส
เออ
เพิ่งจะสั่งมาสักปีนึงแล้ว
อืม
เหมือนเรื่องเนื้อ มันก็
กระทะดำๆมันก็ร่อนนะแต่อันนี้มันก็ร่อนมันก็เหมือนกัน
อืม อือหือ
นุกตัวเสร็จแล้วบอกเลย จะได้ตัด
โอ้โหตามหลักวันนี้
อร่อยมากเลยค่ะเนี่ยก็
เมื่อวานก็ดีนะเมื่อวานคนเยอะ
กรอบเนี่ย
เมื่อวานคนก็เยอะเหมือนกัน
ขายทุกวันปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดเหรอคะ
ไม่หยุดเทศกาล
เหรอ
ไม่มีไม่หยุด
อ๋อเอาวันนี้ที่หยุดคือมาที่นี่
ค่ะอันนู้นแม่เขาก็ขาย
เขามีสองสาขา
ละเหมาไปทั่วราชอาณาจักร
ค่ะ
โอ้โห ใจชั่ว
ประเทศเพื่อนบ้านก็ไปนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะไปด้วยค่ะ
โอ้โห ไม่เพื่อนๆจะ
แม่เฉพาะคน
ต้องมีคนขับรถ
ถ้าไปประเทศเพื่อนบ้านนี่เพื่อนๆตามไปทอดใช่ไหม
ทอดแล้วก็จะไหลผู้ติดตามจังนะ ทุกวันนี้เขาห่วงให้ผู้ติดตาม
ฮะ
แต่คนทอดไม่เท่าไหร่
ไม่ ที่รับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเพราะเพื่อนยุ
ใช่
น้องน้องเอาวันถ่ายแบบนี้ให้หน่อย เดี๋ยวจะยืนกับพ่อมาถ่ายกันดิ
อืม
มาเอาไปมา
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนู่น
อย่าลืมกดไลค์
ไป
กดแชร์กด
ไปเร็ว
Subscribe ให้ช่องพี่ติ๋วนิก้านะคะ
มายืนกันถ่ายกันดิ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายตัวใหญ่ๆเลย
แม่